สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ เอามื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกุ้งเผาครับพี่น้อง กุ้งอันกุ้งน้ำจืดครับ กุ้งเผาตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แบบสดๆเลย ดิ้นดึบๆแต่ว่าเอามาเผา อันนี้แกะแล้ว อันนี้บ่ทันได้แกะนะครับ มีเทิงแกะมีเทิงบ่แกะ เอากับผักผักกาดผักโหระพานะครับ แล้วก็มีบักแตงบักถั่วบักงเงี้ยวกับกระเทียมโทนครับพี่น้อง ได้กระเทียมโทนมาลองมึงปะเขาทาครับ เม็ดน้อยๆแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง จูดมาอีกหน่อย เอามาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับบ่เว้าหลายอย่างห่างจวดเลยแกะแล้วเนื้อเนื้อเนียนๆเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มสูตรบ่าวท้าวครับตัวนี้แม่ค้าเพิ่นให้มาน้อยหนึ่ง <laughs> บ่าวท้าวจัดเองเลยโอ้ยหยดจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยอืมมาละก็ได้บ่หลายอืมคักคักหากุ้งใหม่ๆมันแกะง่ายพี่น้อง แกะกาบนี่หลุดคอนนอนเลย นี่มื้อนี้จัดผู้เดียวครับ สาวสีบ่ได้มานำเบิ่ง <coughs> โอ้ยอืมผักคะน้าพี่น้องยอดผักคะน้าอืมเอากาบมันออกหรอก <laughs> ว่าแบบนี้อืมมันหวานดีเอานี่โอ้อืมเสียงนกเสียงนกฮ้องครับย้วนขั้นหนองครับมัน ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆนี่มันเยิ้มๆเลย บ่ทันได้ฉลองเด้อครับพี่น้องอัน อันล้านซับบ่าวท้าวบ่ทันได้ฉลอง <laughs> เดี๋ยวฉลองจุเนื้ออยู่ครับ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย น้ำจิ้มมื้อนี้ สูตรบ่าวท้าวครับ ตำ ตำบ่ได้ตำให้พี่น้องมึงตำพริกแต่ว่าหั่นกระเทียมเอาบ่ได้ตำกระเทียมหั่นเอาครับ อืม โอ้ตัวน้อยไข่เอ้าตัวเมีย ตัวเมียตัวน้อยแปลว่าตัวผู้ตัวใหญ่ นะไข่พี่น้อง เอาไปปล่อย <laughs> ไปปล่อย สดใจพี่น้อง มันจึงนัว นะครับ เนื้อแน่นๆ โอ้ย อืม จวดจาดครับพี่น้อง ตัวซ้ำนี่ ตัวซ้ำนี่พอดี พอดีคำ ตัวใหญ่ก็พอดีคำ <laughs> อืม ว่าขนาดก็คัก อืมว่ามึงหินหินนี่พี่น้อง การหิน อันนี้ขึ้นดังเลย อืมขึ้นเด็ด อืมเปลือกกรอบดีฮะ โอ้ อืม อืม เอาไปกวาดเต็นด้วยครับ <laughs> เต็นนี้เบิด อืม ตัวนี้ไข่ ไข่คือเปลือกอ่อนเนี่ย จวดเบิดเปลือกเลยพี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งสดๆย่างแบบเพิ่นย่างให้มันยัง ว่าสิว่าแบบยังดงแดงดงแดง มันไข่ขนาด มันไข่กุ้ง ลองมือทั่ว หักตัวละสองเหล่าเลย <laughs> โอ้ย มาแกะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาเพื่อความแซ่บมันต้องแกะครับพี่น้องบ่ซั่นกินเข้าไปห่วยก้างคาคอแงบๆได้ <laughs> บ่กล้าบ่กล้าพี่น้อง อืม กด บรรยากาศดีตัวพี่น้อง ข้างหน้าเป็นทุ่งนาข้างน้องข้างหลังก็เป็นหนองสระ สระไม่เห่า ไม่เห่าใหญ่ หวานอยู่นี่ หวานเนื้อมันแน่น เบิ่ง ลองมันก่อน <laughs> ว่าสิบ่กัดพี่น้อง อืม กรอบดี อืม เบิดแล้วบ่ <laughs> กระเทียมโทนก็แซ่บพี่น้อง แบบกรุบๆเลย อืม มื้อวานนี่ฉลอง บ่แม่นฉลองหรอกพี่น้อง เอาแบบย่อมๆกับสาวสี หนวดหมึกล้วนๆพี่น้องเอ้ย อื้อกรอบดีเลยหนวดหมึก มื้อนี้บ่าวท้าวจัดผู้เดียวครับ โอ้ เทียมโทนเทียมโทน เมนูฉลองนี่จักสิเอาหยังพี่น้อง เอาแนวมักบ่าวท้าวบ่ จุ <laughs> อืม กลางๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เด็ดหางออกก่อน โอ้ย สดหลายจนบกแก้วก็ได้ กินแบบสะใจครับพี่น้อง มันจั่ง มันจั่งแซ่บถึง ถึงน้ำถึงเนื้อครับ มันจั่งคัก กุยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งคัก <laughs> ใช่แล้วงูเงี้ยว อ่ะ นึกว่าตกกัดแล้ว <laughs> ยำไปนำแกะไปพร้อมพี่น้อง อืม ยำแล้ว ยำแล้วก็เลี่ยงคันเขา เอาวำตู้คอนเทนเนอร์รถไฟรถ <laughs> อืมถึงว่าแก เอา บดเองเลย อืมมันกุ้ง <coughs> โดนๆจึงสิได้กินนะครับ น่าสิเท่าที่จำได้น่าสิถ้าแต่มีมีคลิปหนึ่ง ที่บ่าวท้าวลง อันยังเผาเผา <laughs> โลหนึ่ง กุ้งเผาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มีไข่ โอ้นะ อืม อืม จวดจัด <laughs> จวดจัดคักอีหลี อืมตัวนี้มันนิ่ม บ่ได้แกะ เอา จวดรถ อืม แผ่นดูดเติด เป็นอืดเติดวันผู้หัวหล่นพี่น้องพี่ อืม โลหนึ่ง <laughs> แบ่งไว้ ให้สาวสีอีกโลหนึ่ง ลองเมืองกุ้งเผาแซ่บพี่น้อง อืม น้ำจิ้มเกือบ เกือบควอนเครื่องถ้วย จนเต็มถ้วยเกือบเสร็จพี่น้อง โอ้ แซ่บคักเอาเรียบร้อยครับมื้อนี้กินกุ้งเผานะครับกินกุ้งเผาให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้บ่าวท้าวได้มีโอกาสเดินทางไป เฮ็ดบุญนะครับไปเฮ็ดอันโรงทาน อยู่วัด วัดอิหยัง วัด เทพนิมิตพรหมรังสีนะครับอยู่วันบันดอนพระทางอำเภอโพไซนะครับโอ้พี่น้องทางพุ่นให้การต้อนรับดีขนาดครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำนะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวสู่ขุสุขคนนะครับเด้อ มื้อวานนี่บ่าวท้าวเว้าเหตุการณ์ให้ฟังครับ จักแม่นเพิ่นคนดีหรือคนจังใด <laughs> ทักมาในแฟนเพจบ่าวท้าวนะครับ เว้าวกไปวนมานะครับคือจังบ่าวท้าวโพสต์ โพสต์ในเพจนะครับ โพสต์ในแฟนแฟนเพจคือแคป ข้อความที่คุยให้พี่น้องเบิ่งวกไปวนมานะครับบางเทื่อบ่าวท้าวอาจสิคิดว่ามัน น่าน่าสิเป็นมิจฉาชีพเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นทำนองนี้นะครับทักมาว่าไปคุยกับเมียชาวบ้านว่าซั่นบ่าวท้าวก็งงทักมาว่าเพจไอ้เพจบ่าวท้าวบ่มีเบอร์โทรบ่าวท้าวก็งงสิไปแจ้งความบ่าวท้าวพร้อมว่าบ่าวท้าวเป็นบุคคลอันตราย <laughs> โอ้คักพี่น้องเอ้า ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะก็โลกออนไลน์นะครับก็แล้วแต่สิคิดนะครับที่จริงแล้วคือบ่าวท้าวบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้ผู้ใดนะครับก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังและแรงใจและก็ให้คำแนะนำบ่าวท้าวนะครับใน แฟนเพจเมื่อวานบ่าวท้าวก็เลยลองโพสต์ ให้พี่น้องซอยพิจารณา <laughs> หลายๆท่านเพิ่นก็ว่าเป็นสติบ่ดีนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่แนะนำและก็ให้กำลังใจบ่าวท้าวสู้ๆต่อไปนะครับพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่านะครับมักกะไลถือใจก็แชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ